ประกันมรดกสำหรับครอบครัวที่คุณรัก หัวหน้าครอบครัวควรจะมีประกันมรดกเท่าไหร่นะคะ เป็นประกันคุ้มครองค่าความสามารถของตัวเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมติว่านายกเนี่ยนะคะ มีรายได้เดือนละ 100,000 ปีหนึ่งก็เท่ากับ1,200,000ใช่ไหมคะตอนนี้สมมตินายกอายุ 40 ปีนะคะนายกก็จะต้องทำงานอีก 20 ปีจะเกษียณใช่ไหมคะปีละ1,200,000คูณ 20 ปีก็จะเท่ากับ 24 ล้านใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่านะคะนายกมีค่าความสามารถถึงวันเกษียณเท่ากับ 24 ล้านนายกนี่ออกไปทำงานทุกวันก็เท่ากับว่าเขาอะหอบเงิน 24 ล้านไปด้วยทุกวัน หากวันใดวันหนึ่งเขาไม่กลับมาก็แปลว่าเงิน 24 ล้านนั้นก็ไม่กลับมาด้วย แล้วทุกคนที่อยู่ข้างหลัง ลูกภรรยาที่อยู่ข้างหลังจะทำยังไง จะมีเงินจากไหนมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมูลเหตุของการทำประกันมรดกให้กับครอบครัวนั่นเองว่าจะทำประกันมรดกที่เท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าทำถึงอายุ 60 ก็เท่ากับ 24 ล้านนะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าทำเผื่ออีก 5 ปีนะคะ เพราะว่าตามสถิตินะคะ คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย เมื่อหัวหน้าครอบครัวจากไป จะใช้เวลาประมาณ 5 ปีนะคะ เพื่อพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดนะคะ ถึงจะสามารถฟื้นตัวได้นะคะ แต่ว่าเราทำประกันชีวิตไว้นะคะ เป็นประกันมรดก เพื่อไม่ให้คนที่อยู่ข้างหลังจะต้องพยายามดิ้นรนจนเหนื่อยมากเกินไปนั่นเองนะคะ ถ้าทำประกันมรดก 5 ปี ก็เท่ากับเอา1,200,000คูณ 5 ปีนะคะ แต่ถ้าทำถึงอายุ 60 ปี ก็เอาคูณไปอีก 20 ปี ก็จะเป็น 24 ล้านนั่นเองคูณ 5 ปีจะอยู่เท่ากับ 6 ล้าน ก็แปลว่าจะต้องทำประกันมรดกที่ 6 ล้านนั่นเองค่ะ ซึ่งเบี้ยประกันมรดกก็จะแตกต่างกันไปตามอายุและเพศนะคะ สามารถสอบถามเบี้ยประกันที่ตรงกับอายุและเพศของท่านได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ประกันมรดกสำหรับครอบครัวที่คุณรัก ประกันจังได้ by Nuay ThaiLife ที่ใดมีรักที่นั่นมีประกัน ตัวจริงไม่ทิ้งกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ